ส่วนเทคนิคนะคะเมื่อวานนี้ถึงจะปิดบวกไปได้ สิบ จุดนะคะแต่ว่าเป็นการปิดชนแนวต้านเดิมนะคะก็คือใกล้ๆกับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นะคะแล้วก็พร้อมสัญญาณจากเครื่องมือในกราฟ หกสิบ นาทีที่เริ่มชะลอตัวหลังจากที่ขยับเข้าเขต overbought นะคะแล้วก็ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เราก็เห็นว่าแนวต้านถัดไปค่อนข้างใกล้แล้วก็เป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญก็คือ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นยังให้แนวต้านมองไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็คาดว่าจากจุดนี้ไปบริเวณนี้ไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อย น่าจะเป็นจุดที่ควรทยอยทำกำไรแล้วก็รอซื้ออ่อนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่ระยะสั้นในระหว่างวันนี้เราประเมินแนวรับที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งห้าเจ็ดห้า จุด Stock View นะคะตัวแรกเป็นตัว ที ที เอ นะคะก็จะเห็นการสร้างฐานมาร่วม สอง สัปดาห์แล้วนะคะก่อนที่เมื่อวานนี้จะดีดตัวขึ้นด้วย volume หนาแน่นแล้วก็ปิดที่แนวต้าน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันพอดีเลยนะคะ ตามสัญญาณซื้อจากเครื่องมือเนี่ยคาดว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะก็ทดสอบ previous high ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง ถึง ยี่สิบสองจุดสี่ ได้นะคะรับที่ ยี่สิบเอ็ด cut loss ที่ ยี่สิบบาทแปดสิบ ถัดมาเป็น Stecon นะคะตัวนี้เนี่ยได้แรงซื้อหนุนให้ราคาขยับขึ้นมาพร้อมด้วยสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นจากเครื่องมือพร้อมๆกันทั้งจากเครื่องมือระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะคาดว่าจะได้เวลาฟื้นตัวหลังสร้างฐานบน อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันมาได้นานแล้วนะคะ รับที่ ยี่สิบหก บาทนะคะต้าน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง ยี่สิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตัวสุดท้ายเป็น บี ที ซี นะคะตัวนี้เนี่ยจะเห็นราคา sideways ในกรอบกว้างนะคะทำให้ น่าเก็งกำไรสำหรับการดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบ sideway ด้านบนนะคะที่ช่วงแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถัดไป หนึ่งจุดแปดห้า บาทนะคะจะเห็นว่าราคาเนี่ยเพิ่งเริ่มเริ่มเดินหน้าออกจากฐานนะคะก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสปรับขึ้นไปตรงนั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแนวรับสำหรับวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งจุดหกห้า ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิค